สภาพรถตู้พังยับเยิน นักร้องดังนั่งมาในรถ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความห่วงใยและต่างส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม ให้กับนักร้องสาวคนดัง ที่ล่าสุดทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับและแฟนๆต่างพากันตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ก็เรียกได้ว่าเป็นหมอลำซิ่งชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย โดยเราจะเห็นผลงานของเธออย่างมากมาย ทัวร์คอนเสิร์ตแบบไม่ได้พัก และเราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จาก IG อย่างล่าสุดสาวใหม่พัชรีได้โพสต์ภาพรถตู้พุ่งลงข้างทาง สภาพยับเยิน พร้อมแคปชั่นระบุว่า ชีวิตแขวนอยู่บนความเสี่ยงทุกอย่าง ตอนนี้รถใหม่เกิดอุบัติเหตุ เส้นภูหลวงปักธงชัย โคราช มาเด้อขวัญเอ๋ย ต่อมาได้โพสต์ภาพตัวเองขณะอยู่โรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกายพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ใหม่นอนเบาะหลังคนขับ พอรถลงก็กระแทกโดนที่วางแก้วพอดี แขนข้างซ้ายตรงหัวไหล่ และข้อมือบวมและปวดมาก เข้ามาตรวจร่างกายเรียบร้อย ปลอดภัยดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ขอบคุณมากๆนะคะทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่เป็นกำลังใจให้สาวใหม่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว